สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตลาดนัดสุขภาพค่ะวันนี้นะคะ เรามาในบรรยากาศต้องบอกว่าโต๊ะข่าวบันเทิงดีกว่านะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ รวมถึงหนุ่มๆคนไหนที่อยากเจิดจรัสระดับซุปตาร์นะคะ วันนี้เป็นข่าวดีของคุณแล้วค่ะ ที่คนธรรมดาอย่างเราๆทุกคนนะคะ ก็จะสามารถอัปเกรดตัวเองนะคะ ให้มีผิวใสออร่าแบบซูเปอร์สตาร์เมืองไทยได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาเปิดเผยถึงเคล็ดลับของนางเอกสาวระดับซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะคะ ขอต้อนรับคุณจอยลีลานีศรีเพ็ญค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของน้องๆ แฟนๆ ทุกคนเลยนะคะที่
ทำไมคะ
จะได้มีผิวออร่าเหมือนคุณจอยแล
จอยไม่ได้มีข่าวดีอะไรนะคะ
้วนี
ข่าวดีแน่นอนค่ะพี่จอยค่ะ
่
ค่ะ
เพราะว่าเรานะคะจะได้ทราบเคล็ดลับระดับซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยเลยว่าอยากจะมีผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยต้องทำยังไง
ค่ะ
โอ้นี่เลยค่ะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองเลยนะคะ กับวราโนบริงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจอยทำร่วมกับพี่ไก่วรายุนแล้วก็พี่รสันคือต้องบอกว่าเป็น
ค่ะ อืม
3 คนที่แบบว่าเรารักสุขภาพมากๆ แล้วคือดูตัวอย่างพี่ไก่นะอายุ
ค่ะ
60 แล้วอะ
โอ
แต่คือเขายังดูเด็กมากเพราะด้วยความที่เหมือนเขาดูแลตัวเองมากๆมาตลอด
้
ค่ะ
แล้วก็คือเรื่องอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเมื่อก่อนที่ไม่ได้ทำแบรนด์ของตัวเองต้องบอกว่ากินเป็นกำมือจริงๆนะพี่ไก่อะคือตั้งแต่เด็กๆ
คือหลายๆตัวใช่ไหมคะ
ใช่10 กว่าปีคือจะกินทีนึง10
ค่ะ
กว่าตัวแบบเนี้ย
คือบางทีกินอิ่มแทนข้าวเลย
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
โอ
เพราะมัน
้
ค่ะ
10 กว่าเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากตอบโจทย์ว่าเฮ้ยไม่อยากกินอาหารเสริมที่มันเป็นเม็ดๆได้อยากทานที่มันเหมือนแบบเราทานน้ำผลไม้ทานอะไรง่ายๆ แต่ว่า
ค่ะ
ให้คุณค่าครบค่ะ เราก็เลยเกิดเป็นวราโนบริงขึ้นมานี้
อือ
ค่ะ
ก็จะเป็นอาหารเสริมที่เหมือนเป็นแบบผงๆนะคะ
หือ
แล้วก็รสชาติดีแต่ว่ารสชาติจากธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
คือให้สารอาหารที่นี่คือแอบตัดเอาไว้นะ คือครบถ้วนทุกอย่างเลยที่เราทานเองจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือค่ะ
คือตอนนี้นะคะแคนดี้เชื่อว่าหลากหลายคนนะสงสัยนะคะว่าทางพี่ไก่เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวแม่ของวงการเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
รวมถึงพี่จอยเนี่ยเป็นนางเอกแนวหน้าเลยอีกทางคุณเอิร์ธใช่ค่ะเป็นพิธีกรระดับแถวหน้าของเมืองไทย
ค่ะรวมถึงพี่เอิร์ธด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นในการเลือกผลิตภัณฑ์สักตัวในการดูแลตัวเองเนี่ยค่ะ จะต้องแบบคัดเลือกดีแล้ว สมมุติว่าถ้าเราแบบจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครเราก็ต้องคิดแล้วคิดอีกใช่ไหมคะแต่เนี่ยพอเรามาทำเป็นแบรนด์ของตัวเอง
ค่ะ
รับรองเลยว่าเหมือนต้องใส่ใจเป็นพิเศษแน่นอน
ต้องคิดมากกว่าที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์อีก
มากกว่าเดิม
ค่ะแล้วเพราะว่าพี่ๆทานเองด้วย
เพราะว่า ใช่เพราะว่าคืออย่างหนึ่งทานเองสองคือเราใช้ชื่อเสียงของเราเป็นตัวการันตีเพราะฉะนั้น
อ๋
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดค่ะก็อย่างที่จอยเลือกเลยคือจอยกับพี่ไก่พี่เอิร์ธต้องบอกว่าเราทาน
อ
astaxanthin มานานมาก
ค่ะ
ตั้งแต่คือยังไม่มีใครพูดถึงเลยคือเราต้องแบบซื้อมาจากเมืองนอก
ค่ะ อ
ค่ะ
ถามว่าแอสตาแซนตินเนี่ยดียังไงนะคะตัว
๋อ ค่ะ
astaxanthin เนี่ยคือเขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า
โห
6,000 เท่า
6,000 เท่า
ใช่ด้
โอ้โห
เลย
วยความที่มันต้านอนุมูลอิสระได้สูงเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้านโรคได้เหมือนคน
ค่ะ
ค่ะ
บอกกินวิตามินซีป้องกันหวัดนะอันนี้ดีกว่า 6,000 เท่า
อ่า เสริมภูมิคุ้มกันอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของคนที่ป้องกันโรคในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเบาหวานความดันนะคะหรือพวกหลอดเลือดต่างๆเพราะ
ด้วย ค่ะ
อืม
ว่าสารอาหารจาก astaxanthin ของเราเนี่ยปกติจะได้ยินสาหร่ายแดงถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนจะบอกแอสตาแซนตินจากสาหร่ายแดงแต่ว่าของเราเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
astaxanthin ที่มาจากตัวคริล
ตัวคริว
คริลคือเป็นคล้ายๆกับกุ้งตัวเล็กๆแต่อยู่ในมหาสมุทรแอนตาร์กติก
อ๋อ
ซึ่งเขามีสาร
ค่ะ
astaxanthin ที่เหนือกว่าสาหร่ายแดงด้วย
ค่ะก็คือเข้มข้นมาก
เข้มข้นมากกว่าค่ะแล้วก็คือเขาจะมาจากธรรมชาติเนี่ยค่ะตัวคริลตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมอุ้ยลักษณะเหมือนกุ้งนะคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะใช่แต่มันตัว
ค่ะ
อืม
เล็กๆนะคะแล้วคือเขาต้องอยู่ในที่ที่มันสะอาดมากๆคือมหาสมุทรแอนตาร์กติกซึ่งเรานำเข้าแล้วก็ของเราเนี่ยซื้อจับมาปั๊บสกัดบนเรือภายใน24
ค่ะ
ชั่วโมงเลยเพื่อให้ได้
โอ้โห
astaxanthin ที่เข้มข้นมากๆ
เหมือนสารอาหารยังครบถ้วน และที่สำคัญตัวคริวเนี่ยไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ด้วยอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็คือที่ถามว่าดีกว่าสาหร่ายแดงคือเขามีโอเมก้าด้วยความที่เป็นมาจากเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
โอเมก้าที่ดีกว่าโอเมก้าจากปลา คือถ้าเกิดอายุ
ค่ะ
50 up ปั๊บหมอจะบอกเราต้องกินโอเมก้านะ เพื่อไม่ให้หลอดเลือดในสมองกับหัวใจเนี่ยอุดตัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ย
อย่างเช่นเส้นเลือดตีบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยเขามีโอเมก้าที่เหนือกว่าโอเมก้าจากปลา
อืม
เพราะฉะนั้นสุขภาพคือได้เต็มๆ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องผิวพรรณนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยคือเขาดีกว่าคอลลาเจนหลายเท่า
ค่ะ
คือเขาจะช่วยในพวกริ้วรอยลึกๆได้
อืม
แล้วคือทำให้เซลล์ข้างในเราแก่ช้าลงด้วย
ค่ะ โอ้โห
ค่ะก็คือนอกจากจะช่วยบำรุงฟื้นฟูแล้วนะคะก็ยังช่วยชะลอด้วย
อืม
คือเอาจริงๆต้องบอกว่าเหมือนเป็นการฟื้นฟูจากภายในจริงๆนะคะคุณผู้ชมคือหลากหลายคนจะมองว่าคอลลาเจนเนี่ยอาจจะเห็นผลเร็วหรือแม้กระทั่งกลูตาไทโอนที่แบบเหมือนฉีดแป๊บเดียวขาวแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
แต่ความเป็นจริงเหมือนเราจะต้องไปเริ่มต้นที่จุดตั้งต้นของเราว่า
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์ผิวของเรานะคะ จะต้องมีการดูแลหรือว่าฟื้นฟูยังไงใช่ไหมคะพี่จอยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าตัว astaxanthin อย่างที่บอกไปว่ามันดีมากๆ แต่จะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะผสมกับคอลลาเจน
ค่ะ
หลายคนรู้จักคอลลาเจนไม่ต้องพูดถึงคอลลาเจนมากเลย
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
คอลลาเจนของเราก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนจากปลา ซึ่งโมเลกุลใกล้เคียงกับผิวเรา สามารถที่จะดูดซึมได้เลย
อืม
แล้วก็ใส่ถึง
ค่ะ
10,000 มิลลิกรัมด้วย
โอ้โ
โอ
ก็คือ้เต็มที่ที่ร่างกายเราสามารถที่จะดูดซึมได้
ห คือเหมือนเป็นโดสสูงสุดที่ร่างกายคนเราสามารถรองรับได้แล้วก็เหมาะสม
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็กลูตาไทโอนเราก็ใส่
แล้ว
เพราะว่าหลายๆคนเนาะก็อยากจะมีผิวขาวกระจ่างดีท็อกซ์แล้วก็ที่สำคัญคือใส่สารตั้งต้นของกลูตาเข้าไปด้วยคือ 3L
อยากขาว ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เหมือนแบบเห็นผลได้เร็วมากขึ้น
โอ้โ
อื
เพราะฉะนั้น
ห
ม
คือแน่นอนว่าตอบโจทย์ค่ะในเรื่องของทั้งสุขภาพด้วยเรื่องของผิวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของริ้วรอยฝ้ากระหรือว่าความขาวใสขึ้น อันนี้คือรับรองว่าคือเห็นผลแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังมีตัว hyaluronic acid ที่หลายๆคนจะว่าเอามาทาหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้เซลล์ผิวเรากักเก็บน้ำได้ดี อันนี้คือเราใส่ไปครบหมดทุกตัวเลย
ค่ะ
แล้วก็รสชาติอยากให้ลองดูนะคะว่า
ค่ะ อุ๊ยอยากลองมากเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะนีน่าขอลอง
อ้าว
เพราะว่านีน่านะคะแคนดี้ค่ะพี่จอยเป็นฝาแฝดกันก็จริงแต่ทำไมรู้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
ฮอตกว่า
จริงเหรอ
จริงเพราะฉะนั้นค่ะนีน่าจะไม่ยอมนีน่า
ธรรมดาค่ะอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเออ
ถ้าอย่างนั้นฮอตเราไม่ต้องทานให้ทางฝั่ง่
ใช
ค่ะ
นี้ละกัน
ใช่ค่ะนีน่าจะใช้วาลาโน่นี่ค่ะเป็นตัวช่วยของนีน่าที่จะทำให้มีผิวขาวออร่าแล้วก็สวยมีเสน่ห์ขึ้น
ค่ะ โอ้โห
นี
แต่เดี๋ยว่นะคะกล้องคะจับมาที่แก้วนิดนึงนะคะเห็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อะไรรู้ไหมนี่น่าละลายเลยทันทีทั้งที่เป็นน้ำเย็นน่ะ
เห็นอะไรคะ โอ้แสดงว่านะคะ
โอ้
ผงเนี่ยค่ะมีคุณค่าสูงมากเพราะว่าปกติถ้าเกิดต้องใช้น้ำร้อนเท่านั้นถึงจะละลายได้
คือคอลลาเจนมันอาจจะแบบว่าเหมือนชงยากอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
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 คะแต่ว่าของเราเนี่ยด้วยความที่เป็นโมเลกุลเล็กว่าฉันจะ
อืมอุ๊ย
คือแค่นี้ก็ละลายหมดแล้ว
นั่งตรงนี้ยังได้กลิ่นหอม
โอ้สีน่าทาน
หอมไหมอะ
เลย
หอมแต่ไม่ให้แคนดี้ทานนะคะ
หอมมากค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี้น่าจะดื่มเอง
คือกลัวสวยกว่านั่นเองนะคะเรื่องความสวยต้องแย่งกัน
คือจะบอกว่าเป็นกลิ่น ได้ค่ะคือกลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยคือเขาจะมาจาก
อืม
acerola cherry เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมค่ะ
อ๋อ กลิ่นหอมของผลไม้ค่ะ
ใช่ค่ะคือเขาก็มีวิตามินซีสูงอยู่แล้วอันนี้คือทานแล้วเหมือนจะเป็นเลือดฝาดอมชมพูนิดนึงอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
คืออันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเหมือนรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้คุณสวยเนี่ยอ
ยค่ะ
ค่ะ
ยู่ในแก้วเดียวเลย
ใช่แล้วก็ไม่ต้องทานอาหารเสริมโตะอื่นๆแล้วค่ะเรียกว่าผิวสวยสุขภาพดีซองเดียวจบเลยแล้วก็อยากบอกนิดนึงคือถึงผลการใช้ด้วยความที่เราไปออกบูธเองลองชิมก่อนลอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอชนนิดนึงนะคะ
ชิมก่อน อ๋อได้ค่ะ
Cheers ค่ะ
อิจฉาจังเลยอ่ะเดี๋ยวกินจากหลอดก็ได้เอาไม่ใช่
เป็นยังไงคะเรื่องรสชาติ
อืม
เหมือนทานน้ำผลไม้แล้วก็หอมคือ
อืม
ค่ะ
ทานง่ายค่ะคือ
อืม
ไม่คาวใช่ไหม
ไม่คาวอะไรปกติถ้า
กินคอลลาเจนจะมี
บางคนทานเนี่ย
ใช
กลิ่นคาวปล
ใช่
่
าอืม
แต่อันนี้ค่ะเราเหมือนทานได้ง่ายๆเลยแล้วก็หอมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกแบบสดชื่นอ่ะ
จริงคือผลการใช้ต้องบอกว่าจากตัวเองแล้วก็จากลูกค้านะคะคือเราไปออกบูธเนี่ยออกเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะสัก3วันลูกค้าที่เดินมากลับมาหาเราก่อนอย่างแรกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเรื่องตาแห้งคือ astaxanthin เขาช่วยนะอุ้ยกินหมดเลยอ่ะ
อืม ค่ะ โอ้โห
รสชาติดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้นี่หน้าหิวน้ำหรือว่าอยากสวยคะ
เพราะว่าทานง่ายมากจริงๆค่ะพี่
อ๋อ
อ๋อ
จอยนี่ถ้าไม่ติด
ทานง่ายมาก
ดีใจอ่ะ
ค่ะถ้าไม่ติดเกรงใจจะขอของพี่จอยอีกแก้วนึง
เดี๋ยวให้เลย
ขอแก้วพี่จอยด้วยนะคะ
ให้เลย
นั่นแหละค่ะคือถ้าตา
ค่ะ
ค่ะ
แห้งเนี่ยรับรองว่าไม่เกิน1อาทิตย์ใครที่ทำเลสิกหรือว่าเล่นโซเชียลเยอะรู้สึกตาแห้งใส่คอนแทคเลนส์แบบเนี้ย
ค่ะ ใช
ก็คือไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะคะจะรู้สึกเลยว่าไม่ต้องหยอดตาเพิ่ม
่ ค่ะ เหมือนตาชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็
มีน้ำหล่อเลี้ยง
ถูกก็คือตาเป็นส่วนที่เล็กว่าฉันเรารู้ว่าถ้าสมมติตาเราชุ่มชื้นขึ้นผิวทั้งตัวเราได้แต่ต้องใช้เวลามากกว่าตาแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
พวกริ้วรอยนะคะก็ดีขึ้นฝ้ากระดีขึ้นแน่นอนขาวขึ้นใสขึ้นรับรองว่าคนจะทักว่าทำไมถึงดูเด็กลง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เลยวลาโนบริงค่ะ
โอ้อันนี้นะคะเป็นเหตุผลเองต้องบอกว่าสมัยเด็กๆนะแคนดี้ติดตามผลงานพี่จอยคือสมัยพี่
ค่ะ
ค่ะ
จอยเล่นพจมานโอ้โหชอบมาก
โอ้ ชอบเหมือนกัน
ตอนนี้หน้าไม่เปลี่ยนเลย
15-16 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
หน้าไม่เปลี่ยนเลยแล้วไหนจะพี่ไก่วรายุทธอีกนะคะคือรู้สึกว่าดูมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะรู้สึกว่าคุณแม่จะเป็นแฟนพี่ไก่จนตอนนี้เราเป็นแฟนพี่ไก่เองเราเลยรู้สึกว่าทำไมหน้าพี่ไก่ไม่เปลี่ยน
คุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เคล็ดลับก็อยู่ที่วลาโนนี่เองนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทั้งสวยและที่สำคัญยังได้สุขภาพดีอีกด้วยบางครั้งนะคะเราจะมีผิวสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีสุขภาพที่ดีเหมือนภายในกับภายนอกเนี่ยมันต้องมีความ balance กันนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับวลาโนนะคะพี่จอยต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะสำหรับสองสาวนะคะก็โปรโมชั่นเลยนะคะปกติค่ะ1กล่องแบบนี้นะคะเราขายที่
ค่ะ
2,480 บาทมี
ค่ะ
22 นะคะแต่ว่าวัน
ค่ะ
อืม
นี้พิเศษค่ะเหลือ 1,550 บาท
อื
ได้ 20 ซองนะคะแล้วเกิดว่าซื้อแบบ2กล่องนะคะปกตินะคะก็จะราคา
ม ค่ะ ค่ะ
4,960 นะคะจะลดเหลือ
ค่ะ
2,750
โอ้โ
ค่ะ
อันนี้คือ 50% เลยนะลดไปแต่ว่าถ้าเกิด3กล่องนี่คือแบบว่าตัดใจให้เลยนะคะจาก
ห ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
7,440 ค่ะลดเหลือ 3,950 บาทเท่านั้นได้ 3 กล่องค่ะ
โอ้โห
กินได้ 2 เดือนเลย 3,950 ค่ะ
ค่ะ คืออย่างนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชมสำหรับใครนะที่ต้องบอกว่าอยากจะสวยแบบเร่งด่วนลองไปก่อน 1 กล่อง
ค่ะ
20 ซองนะคะวันนี้ลดเหลือ 1,550 บาทสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะแบบเป็นสวยบริ้งสวยบริ้งแบบต่อเนื่อง
แบบ
อืม
ก็
นีน่าตอนนี้ด้วยเพราะว่านีน่าทานแล้วรู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็
ใช่ค่ะก็
สดชื่นใช่ไหม
มีออร่าค่ะ
ต้องลองไปเลยนะคะสำหรับ โปรโมชั่น 2 กล่อง 4,960 วันนี้ลดเหลือเพียง 2,750 เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะสวยแบบพี่จอยซุปตาขั้นเทพเลยเนี่ยนะคะจาก7,440 บาท 3 กล่องเนี่ยลดเหลือเพียง 3,950 ฟังไม่ผิดนะคะเฉลี่ยกล่องละพันนิดๆเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะก็
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต้องรีบโทรมาเลยค่ะ
ค่ะที่เบอร์นะคะ 02 832 0858 ค่ะ 832 0858 ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่อยากสวยนะต้องรีบโทรมาเพราะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเฉพาะ 40 สายแรกเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ค่ะใช่แล้วค่ะแต่ถ้านีน่าเป็นเทคนิคนะทำไมรู้ไหมจะโทรไปจองสิทธิ์ไว้ก่อน
อ่ะ
ยังไงโทรไปนะคะบอกเลยนะคะว่าเนี่ยดูจากรายการตลาดนัดสุขภาพ
ตลาดนัดสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเป็นสายที่สายแรกๆหรือก่อนที่ 40 เท่านั้นเพราะฉะนั้นสมมุติสำหรับใครที่ยังตัดสินใจในเรื่องการโอนเงินไม่เป็นไรโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะหรือว่าสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเหมาะหรือเปล่าสำหรับการทานวาลาโน่ก็จะมี
ค่ะ
call center นะคะคอยให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ค่ะแต่จริงๆนะคะนีน่านะคะจะต้องขอวันนี้จบรายการแล้วจะต้องขอไปดื่มต่อค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะแต่วิธีการดื่มนะคะต้องย้ำกันอีกครั้งค่ะไม่ยากเลยแค่ฉีกซองนะคะแล้วก็เติมในน้ำเย็นก็ได้
น้ำ
ค่ะ
ค่ะเท่านั้นดื่มได้เลย
ค่ะอันนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมนะคะพี่จอยคะสำหรับใครที่อย่างที่บอกว่าอยากสวยแบบเร่งด่วนต้องทานนานเท่าไหร่คะถึงจะเห็นผลว่าผิวจะมีออร่าแบบดารานะคะ
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าวันละซองค่ะพอแล้วเพราะว่า
เพียงพอเลย
เราใส่อาหารเสริมอย่างที่แบบว่าใส่โดสปริมาณมากสุดที่ร่างกายดูดซึมได้เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นเลยว่าจะต้องแบบอุ๊ยทานหลายๆซองแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เกิดคนบอกว่าอุ๊ยจะแต่งงานแล้วอะไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าจะแบบ
ค่ะอุ๊ยเป็นเจ้าสาวต้องเร่งด่วนต้องเร่ง
เช้า
หรือว่าแบบ
ด่วน
เย็น
มีงานเลี้ยงรุ่นที่ฉันอยากจะสวยมากๆจริงๆ
ค่ะ ฉันต้องเกิดในงานอย่างนี้ต้องทานยังไงคะ
ก็อาจจะวันละ 2ซองได้แต่ว่าแนะนำให้ทานตอนท้องว่างค่ะหรือว่าก่อนนอนคือถ้าเกิดว่าเราทานก่อนนอนจะทำให้การนอนของเราเป็นการหลับที่มีคุณภาพคือหลับสนิทมากขึ้นอันนี้คือจากพี่เอิร์ธพี่ไก่เลยเขาบอกเลยว่าคือถ้าเกิดว่าทานก่อนนอนปั๊บเขาตื่นมาเขาจะสดชื่นมากอันนี้นะ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
คะแต่ว่าถ้าสมมติอุ้ยลืมหรือว่าใครที่รู้สึกทานก่อนนอนต้องเข้าห้องน้ำไม่อยากตื่นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาแนะนำให้ทานเลยเหมือนน้ำผลไม้เนาะก็คือทาน
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนเลยอย่างแรกค่ะก็จะทำให้เหมือนเราสดชื่นขึ้นแล้วก็ความอ่อนเพลียจะน้อยลงค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีผิวสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนก็ดีนะคะหรือว่าตอนตื่นนอนก็ดีที่สำคัญต้องเป็นตอนท้องว่างด้วยนะคะคุณก็โทรมาก่อนนะสำหรับหมายเลข 02 นะคะ 832 0858 ค่ะเพื่อที่จะมาจองสิทธิ์นะคะแล้วก็นำเคล็ดลับตรงนี้เนี่ยค่ะคือช่วงเวลาบนเตียง ไม่ได้ทะลึ่งนะ
ไม่ได้เรื่อง
เออ
ก่อนนอนกับตื่นนอน
เท่านั้นเอง
อ๋
รับรองสวยเด้งแน่นอนนะคะเพราะ
อ
ค่ะ
ฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยค่ะว่าวาลาโน่นะคะจะสามารถดูแลผิวของคุณให้เจิดจรัสเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์ได้แน่นอนค่ะ
ค่ะแต่พิเศษนะคะราคานี้เฉพาะ40สายแรกเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะรีบๆโทรกันเข้ามานะคะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยากจะให้พี่จอยค่ะ
ค่ะ
แนะนำสำหรับแฟนๆหน่อยค่ะสำหรับหลากหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะเขาแบบไม่ได้มีปัญหาผิวมาก หรือว่าบางคนมีปัญหาผิวที่แห้งมากๆ ควรจะทานยังไงดีคะ
คือจะบอกว่าของเราเนี่ยคือเน้นที่เรื่องสุขภาพก่อนนะคะจะมีความรู้สึกว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าความสวยงามนะโดยส่วนตัวแต่มีความรู้สึกว่าใช่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราขายอาหารสุขภาพจะมีความรู้สึกว่ามันยากสำหรับคนคือคนบอกว่ากินแล้วสุขภาพดีอาจจะเฉยๆนะแต่บอกกินแล้วสวยคนยินดีที่จะซื้อ
ค่ะ เป็นพื้นฐานค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะคนอยากสวย
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะเอาสองอย่างมาผสมกันคือ
ค่ะ
ค่ะ
สวยด้วยแล้วก็สุขภาพดีด้วยก็คือเป็นสารอาหารที่เดี๋ยวเราเหมือนแบบเราดูมาดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าจริงๆการทานอาหารเสริมเป็นตัวช่วยเนอะแต่ว่าในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกายการพักผ่อนให้เพียงพอนั่นคือเรื่องพื้นฐานที่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราควรจะดูแลตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะการที่เราจะมีทั้งผิวสวยและก็สุขภาพดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปบางคนอาจจะโฟกัสแค่เรื่องของความสวยอย่างเดียวแต่อย่าลืมนะคะว่าการมีสุขภาพที่ดีมีร่างกายที่สมบูรณ์เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญเลยสำหรับความสวยนั่นเอง
ใช่ค่ะ สามารถไปดูได้นะคะใน IG ค่ะ
ค่ะ
ก็ IG เราใช้คำว่าวาราโนบริงเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
VAIANOBLINK นะคะ ก็จะมีรีวิวต่างๆด้วยสำหรับคนที่เหมือนเคยทาน เพราะว่าเรามีลูกค้าจริงๆเป็นพยาบาลก็เยอะนะ เขาบอกว่าที่เขาทานเลยคือเขาเป็นภูมิแพ้
อื ม
คือถ้าอากาศเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่าถ้าสมมติว่าทานต่อเนื่องปั๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าภูมิแพ้เขาดีขึ้นอาการที่เขาจะแบบเป็นหวัดคือน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคือเรื่องผิวหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยแบบผิวหมองคล้ำหรือเป็นรอยจากสิวอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือช่วยตัว astaxanthin คือเขาช่วยคือเขาค่อนข้างที่จะครอบคลุม เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าต้านอนุมูลอิสระคือต้าน2อย่างคือต้านโรคกับต้านแก่
อ
เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สวยอย่างเดียวอาจจะไม่พอที่สำคัญเนี่ยอยากจะสวยและดูดีเนี่ยต้องไม่มีโรคด้วยบางคนสวยแต่เอ๊ะเอ๊ะไปนั่งไออย่างนี้ก็ไม่งาม
ค่ะ ใช่ เสียบุคลิกด้วย
ใช่ค่ะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่สวยแต่แก่มีริ้วรอยโอ้โหอันนี้นี่เจ็บ เจ็บปวดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะการสวยสุขภาพดีไม่มีโรคเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนาเพราะฉะนั้นวันนี้วาลาโนบลิงนะคะสามารถตอบโจทย์คุณได้แน่นอนค่ะเราจะย้ำกันอีกสักครั้งนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษที่เรานำมาฝากคุณในวันนี้ค่ะโปรบิงแบบเร่งด่วนนะคะ1กล่อง 2,480 บาทพิเศษสุดๆวันนี้ลดเหลือเพียง 1,550 บาทสำหรับใครที่อยากจะลองทานลองเป็นโปรโมชั่นนี้ก่อนก็ได้สำหรับ 1,550 บาท 1 เดือน
ค่ะ แต่สำหรับใครที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนค่ะว่าอยากจะสวยแล้วก็ผิวออร่านะคะต้องโปรนี้นะคะโปรบิงต่อเนื่อง2กล่องนะคะ 4,960 บาทลดเหลือ 2,750 บาทค่ะ
ค่ะส่วนโปรบิงขั้นเทพนะคะให้พี่จอยแนะนำแฟนๆดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ 3 กล่องนะคะ จาก 7,440 บาทค่ะลดเหลือ 3,950 บาทค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเฉลี่ยเพียงกล่องละพันนิดๆเท่านั้นนะคะคุณก็สามารถเป็นเจ้าของความสวยงามเคล็ดลับระดับซุปตาแบบนี้ได้นะคะรีบโทรหาเราตอนนี้ที่ 02 832 0858 ค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะอยากให้พี่จอยค่ะช่วยฝากผลงานพี่จอยกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็จะมีช่อง 3 ค่ะ ก็มีรายการมี Star Stage ทุกวันเสาร์นะคะ มีเปรี้ยวปากทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ 6 กันยายน The Voice กำลังจะเข้ามานะคะ ก็ติดตามได้ปีนี้สนุกมากจริงๆค่ะ แล้วก็สำหรับละครนะคะ
ค่ะ
ก็ถ่ายอยู่ น่าจะได้ on air ช่วงตุลาพฤศจิกาค่ะ ถ้าเกิดว่าเสร็จทันนะคะ ก็เจ้าบ้านเจ้าเรือนค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นละครแนวแบบว่าผี
ค่ะ
มีแบบว่า
เอ
ครบทุกรสชาติเลยมี
อ ครบรส
ค่ะ
อดีตมีปัจจุบันอะไร
เลย
comedy ด้วยหรือเปล่าคะ
แบบนี้ มีเหมือนกันค่ะด
อ่
ต้อง
ราม่า
า
ติดตาม
อะไรเข้มข้นมากค่ะก็ติดตามได้ในเจ้าบ้านเจ้าเรือนค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับแฟนๆพี่จอยก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานและที่สำคัญใครอยากสวยแบบพี่จอยอย่าลืมวาลาโนบลิงนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนแล้วก็ขอเป็นตัวแทนรายการตลาดนัดสุขภาพนะคะต้องขอขอบคุณพี่จอยมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และนี่นะคะคุณผู้ชมคะก็คือความสวยนะคะรวมถึงโปรโมชั่นพิเศษดีๆที่พี่จอยลีลานีศรีเพ็ญนำมาฝากพวกเราทั้งสองคนรวมถึงแฟนๆรายการตลาดนัดสุขภาพในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไงนะคะวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้ง3คนแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้บ่ายโมงตรงถึงบ่ายโมงครึ่งวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ